ถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องความสุขเนี่ย ความทุกข์จะมาให้เราได้เรียนรู้ฮะเราจะเรียนรู้อะไรดีฮะ ระหว่างเรียนรู้ความสุขไว้ชีวิตเราสุขยิ่งขึ้น กับเรียนรู้ความทุกข์แล้วก็เจอความทุกข์อีกเราจะเอาอะไรครับ คนที่เขาผ่านโลกมาเยอะเขาบอกอะไรครับว่า ไม่ได้จบกันที่เงินการมีเงินยุคนี้มันเป็นพื้นฐานการดำรงชีพอาจารย์ก็ไม่เถียง เพราะอาจารย์คนหนึ่งก็ชอบถ้ามีเงินเยอะๆแต่ถ้าเราไปผูกกับเรื่องเงินทุกอย่าง เราวัดความสุขว่าถ้ามีเงินจะมีความสุขสบายขึ้นเราอาจจะได้แต่ความสบายนะคะ แต่ความสุขบอกไม่ได้เลยว่าจะมีไหม ทำไมคนมีเงินเลยถึงทุบตีผัวเมียทุบตีทุกวันนะหรือด่ากันได้ คนมีกินแต่ทำไมพี่น้องทะเลาะกันนะครับ พวกเราคิดว่าความสุขในมุมมองของเราคืออะไรครับผู้ให้โอเคได้อยู่กับครอบครัวโอเคนี่คือสิ่งที่ได้ทำนะครับได้กลับกินข้าวกับแม่โอ้นี่น่ารักมากอาจารย์จะพูดให้ฟังรวมๆครับเนื่องจากว่าการมองความสุขเนี่ยบางทีเรามองแต่เป้าหมายใช่ไหมครับความสุขการมีเงินมีบ้านมีรถมีลูกที่ดีมีคนรักที่ดีความสุขเนี่ย จุดเริ่มต้นคือความสบายกายสบายใจในสิ่งที่ทำก่อนนะครับอันนี้ใช่เลย สิ่งที่เราทำแล้วมันต้องมีความสบายกายสบายใจนี่คือพื้นฐานของความสุข ถ้าเริ่มต้นด้วยความอึน เครียด ตึงเบื่อเซ็งเศร้า กลุ้มสารพัดเนี่ย อันเนี้ยห่างความสุขไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามองความสุขเราต้องมองไปลึกกว่านั้นครับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเกิดคุณค่าและประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นไหม ถ้าทำแล้วเกิดคุณค่าและประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นอย่างนี้คือความสุขครับ ทำแล้วคือเราได้ความสุขกลับมาเช่น อยู่กับครอบครัวคุยดีกับครอบครัวหาวิธีการทำให้ครอบครัวอบอุ่นมีความสุข บางคนบอกว่าเนี่ยทานข้าวกับแม่เห็นไหมครับ นี่เป็นสิ่งเล็กๆนะฮะแต่มันคือความสุขคือความอบอุ่นขอพูดเทคนิคการทำงานร่วมกันอะไรกันนะครับ ชีวิตเราหนีไม่พ้นการทำงาน ชีวิตเรายังหนีไม่พ้นการหาเงิน ถ้าชีวิตการทำงานชีวิตหาเงินของเราเนี่ย เริ่มต้นด้วยความทุกข์ทุกวันเนี่ยเราจะสั่งสมความทุกข์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายถามเถอะเราจะแบกรับความทุกข์นั้นไหวไหม แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความสุขแม้เล็กๆเล็กๆเล็กๆและเป็นความสุขต่อเนื่องเนี่ย ถามเถอะผ่านไปเป็นเดือนเป็นปีเนี่ย ชีวิตเราจะสุขชีวาขึ้นเท่าไหร่ คนที่เขามีความสุขเนี่ยเขาเริ่มต้นยังไง ปรากฏว่าคนที่มีชีวิตมีความสุขเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่มีบ้านหลังใหญ่ รถหลายคันมีความพร้อมมีหน้าตาหล่อสวยเลยนะครับ แต่เป็นคนที่รู้จักมองความสุขเล็กๆแม้ทุกวันนะครับ รู้จักเก็บความสุขทุกวันไว้ พอมันนานวันเข้าชีวิตก็มีความสุขขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องนะ เพราะนั้นเทคนิคการทำงานให้มีความสุขเนี่ย หนึ่งคือหนีไม่พ้นการให้ฮะเช้ามาเราให้รอยยิ้มไหม ให้คำพูดที่ดีไหมขอฝากเทคนิคการทำงาน4ข้อนะครับหนึ่งคือการให้สองคือตระหนักในคำพูด สามคือตระหนักในการช่วยเหลือสี่คือเสมอต้นเสมอปลายนะครับ